เตรียมเปิดตัว vivo Y300t พร้อม vivo Y300 Pro Plus วันที่ 31 มีนาคมนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ vivo Y300 Pro Plus ออกมาแบบจัดเต็มเลยนะครับ เพราะเตรียมที่จะเปิดตัวทางการในวันที่ 31 มีนาคมนี้แล้วครับล่าสุด vivo ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์แง้มทีเซอร์ของ Y300T อีกรุ่นของซีรีส์นี้ว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ Y300 Pro Plus ด้วยครับ โดยในทีเซอร์แรกนี้เราจะได้เห็น vivo Y300T ใน 2 สีคือ สีฟ้าและสีเทา ซึ่งรุ่นนี้จะชูจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่สุดอึด และประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับ ตามรายงานเผยว่า vivo Y300T จะมาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.72 นิ้ว มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิป Dimensity 7300 มีแรมให้เลือก6 GB กับ8 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด50 ล้านพิกเซลกับ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 44 วัตต์ มีมาตรฐานกันน้ำ IP64 เรียกว่าเป็นอีกรุ่นที่มีสเปคที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าดูจากสเปคและรูปลักษณ์แล้ว รุ่นนี้ก็คือ vivo T4X ที่เคยเปิดตัวในตลาดอินเดียไปก่อนหน้านี้ครับ ส่วนในตลาดอื่นๆ จะมีแผนเปิดตัวด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ